สวัสดีทุกคน อรุณสวัสดิ์ วันนี้ทานข้าวกันหรือยัง วันนี้ฟูจิว่าจะทำกับข้าว แล้วคราวเนี้ย มันก็แบบ ต้องสวยหน่อยใช่ปะ เออ ใส่หมวกแล้วสวยเลย ใส่ชุดสีน้ำเงิน ใส่หมวกสีขาว เออ เข้ากันเข้ากันใช่ไหม สวยไหม วันนี้ใส่เดรสยาวนะ แบบคุณน้อยคุณนาย เออ เผื่อได้เป็นคุณนายกับเขามั่ง จัดไป ห้องครัวฉันอยู่หลังบ้านเธอ เมื่อก่อนฉันเคยทำหน้าบ้าน ฉันเคยทำในบ้านด้วย แต่ว่ามันเป็นไมโครเวฟ แต่คราวนี้เราไม่มีไมโครเวฟแล้ว ไมโครเวฟเราตุยเพราะเราใช้มาสิบกว่าปี เราก็ต้องต้องใช้กระทะในการทำกับข้าว แล้วก็หม้อหุงข้าว คราวนี้ วันนี้เราทำอะไร เราทำ เครื่องดื่มก่อน beverage beverage ของเราวันนี้เป็นน้ำฟักทอง น้ำฟักทองสมุนไพรส่วนประกอบก็จะมี ใบชะพู รากต้นหอม รากผักชี รากผักชีใบเลื่อย แล้วก็มี ตำลึง แล้วก็มีฟักทอง อืม แล้วก็ไม่ลืมดอกข่าที่เราเก็บมาเมื่อวานจำได้ใช่ไหม อันนี้คือเก็บมาจากสวนเราหมดเลยใช่ไหม เนี่ย เราก็มีดอกข่าด้วย ฟูจิก็ต้มฟักทองให้สุกก่อน ต้มฟักทองสุกเสร็จปุ๊บ ฟูจิก็เอาน้ำตาลใส่ ตักเนื้อออกแล้วเอาน้ำตาลใส่ น้ำตาลทรายขาวใส่ เสร็จปุ๊บก็เอา ใบชะพู รากผักชี ต่างๆที่พูดไปเมื่อกี้ใส่ลงไป แล้วก็ต้มให้เดือด เพราะมันมีความหอมของน้ำตาลแล้วก็ฟักทองอยู่แล้วนะทุกคน พอใส่ผักเข้าไปมันก็หอม หอม นะ หอมสุดๆเลย เดือดแล้วน้ำตาลละลายหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตัก ตักพักขึ้นยกไว้ในหม้อ แล้วพอเขาเย็นเราก็เอาไปเสิร์ฟใส่น้ำแข็ง โอ้โห น้ำสมุนไพรยามเช้า เป็น welcome drink ของเรา เราก็จะกรองเศษออกหมด ก็เหลือแต่น้ำนะคะ เอาใส่กับน้ำแข็งกินตอนบ่าย ส่วน เมนูอาหารวันนี้ฉันจะทำอันนี้เธอ ฉันได้ปลาหมึกมาใช่ไหมที่ได้เอาดอกไม้ไปแลกมา ได้ปลาหมึกมาแล้วฉันก็ได้ไข่เค็มมา เออ ขายของ ขายของออนไลน์ได้ ได้ ได้ไข่เค็มมาหนึ่งแพ็ค สะสมอยู่สามวันกว่าจะได้ไข่เค็มแพ็คหนึ่ง <laughs> นะคะ เราก็เลยจะทำปลาหมึกผัดไข่เค็ม วิธีการก็ไม่ยาก เอาน้ำมันลงไปปุ๊บ บิบิบิไข่เค็มใส่ปุ๊บ เอาปลาหมึกใส่ปุ๊บ เติมน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนะ เพราะเราไม่มีผักใดๆ เราก็แค่นี้พอ มันก็จะกลายเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็ม นะคะ ถ้าเค็มไม่พอก็ใส่แม็กกี้เข้าไปแค่นี้เอง เพื่อนๆจะกินด้วยกันไหม กินเหรอ มาดิ รอนะ รอ เมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มพร้อม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันปลาม อันนี้น้ำผลน้ำสมุนไพรเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ฉันก็จะปิดฝาไว้ก่อน พอน้ำมันเริ่มเดือดเดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่เค็ม ไม่ใช่ เราจะใส่อันนี้ลงไปก่อน เราไม่มีผักเราก็จะเอาฟักทองที่เราตักออกจากน้ำสมุนไพรมาใส่แทนใช่ไหม เพราะผักพวกนี้เป็นน้ำสมุนไพรอยู่แล้ว ฉลาดไปหมด ฉลาดไปไหน ฉลาดที่สุด โบราณเขาบอกผิดฝาผิดตัว ถ้าผิดฝาผิดตัวมันก็ปิดไม่ได้ นอกจากหม้อรุ่นนั้นมันเป็นหม้อรุ่นเดียวกัน <laughs> ใช่ไหมทุกคน อืม ยีไข่เค็มก่อน ใส่กี่ฟองดีทุกคน ใส่กี่ ใส่ไข่เค็มเยอะไหมอ่ะ ปลาหมึกเค็มอยู่แล้วเนาะ ใส่ไข่เค็มฟองเดียวเนาะ สี่ฟองกินได้สี่วันใช่ไหม ยีเล็ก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  อย่างนี้นะทุกคน นี่แล้วก็ใส่น้ำ เปลือกไข่อย่าทิ้ง เอาไปใส่ต้นไม้ ต้นไม้โต แต่ต้องยียีก่อนนะ บีบีให้เขาเล็กๆก่อนนะ เพื่อนๆว่าปลาหมึกสุกยัง เพื่อนๆว่าปลาหมึกเราสุกยัง ซูชิเธอมานั่งรอกินปลาหมึกหรอ นี่ปลาหมึกของซูชิเธอ ฉันก็จะเอาปลาหมึกไปให้ซูชิกิน ของซูชิ ซูชิกินเยอะกว่าเพื่อน อร่อยไหม อร่อยไหม ซูชิอร่อยไหม ต้องมองหน้าแม่ แม่หนูกินได้เหรอ ไม่ให้หนูเยอะจัง บางวันนางกินกิโลหนึ่งคนเดียว จริง เรื่องจริงเลย ฉันให้นางกินกิโลหนึ่งคนเดียว เพราะเรื่องของเรื่องคือวันนั้นหม้อพัง ไม่มีหม้อทำกับข้าว ก็เลยเอาปลาหมึกดิบให้นางกิน นางก็เลยแข็งแรง น่ากินมาก ขอบอก ก็ใส่น้ำไข่เค็มลงไป ปิดไว้ให้นางสุก แล้วเราเราก็จะได้หม่ำกัน เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะ ระหว่างที่รอเราก็จะไปชมสวน พาเพื่อนๆไปชมสวนไป ตอนนี้รดน้ำต้นไม้แล้วนะทุกคน เออ ฉันชมสวนหลังบ้านรอ ล้างหม้อแป๊บ หม้อใหญ่ก็จะล้างนานหน่อยนะทุกคน ฉันล้างสองรอบเพื่อความชัวร์ ปลาหมึกผัดไข่เค็มหอมฉุยเลยเธอ ทุกคนมาดู สุกยัง สุกยังเธอ ฉันคิดว่าฉันจะเปลี่ยนเมนูเป็น หุงข้าวใส่ไข่เค็มดีไหมเธอ เออ เอาข้าวใส่เข้าไป แล้วก็คนๆๆมันจะกลายเป็นข้าวผัดไข่เค็มดีไหม ดีเนาะ คิดไอเดีย แต่ว่าเราอยากหุงใส่หม้อมากกว่า เราก็จะล้างหม้อ เพื่อนๆเวลาหม้อมันแบบเปื้อนอย่างเงี้ย เพื่อนๆต้องล้างให้สะอาด ไม่งั้นข้าวมันจะบูด ไม่ใช่แบบล้างแต่ข้างในแล้ว แล้วตัวมันไม่ล้างนะ ต้องล้างแผ่นอันนี้ด้วยนะ ไม่งั้นข้าวบูดง่าย เห็นไหม มันจะมีแผ่น มันจะมีแผ่นอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เนี่ย เราก็ดึงออกมา แล้วก็เอามาล้าง แล้วส่วนที่เป็นเปื้อนๆเนี่ยเราก็เช็ดเหมือนกัน แต่อย่าให้เปียก ถ้าตรงนี้เปียกหม้อจะช็อต รอบๆเนี่ยฉันก็จะเช็ดให้สะอาดตลอดนะ อืม เดี๋ยวรอดูกินข้าวต้มไข่เค็มนะ ระหว่างรอหุงข้าว เช็ดหม้อก่อน รอบแรกฟูจิใช้ผ้าผสมน้ำยาล้างจานซับ แล้วเอามาถูรอบหนึ่งก่อน เพื่อลดความคาวของหม้อนะทุกคน แล้วพอรอบสองค่อยเป็นน้ำสะอาดนะ ค่อยเป็นผ้าสะอาด ไม่งั้นมันไม่หายคาว นึกออกปะ ถ้าเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวมันไม่สะอาด ต้องเอาน้ำยาล้างจานใส่ด้วย สาธิตวิธีเช็ดหม้อ ข้างนอกก็ต้องสะอาดนะเธอ นี่สะอาดทั้งภายนอกภายใน ฉันก็เป็นคนอย่างนี้แหละ ฉันเป็นคนรักสะอาด อย่างอันเนี้ยมันจะมีน้ำข้าวใช่ป่ะ เททิ้งแล้วก็ล้างให้สะอาด ใส่น้ำยาล้างจาน ไม่งั้นเวลาน้ำข้าวใหม่มันหกออกมา มันจะเหม็น จะเลอะเทอะ ใช่ไหม ฉันเลี้ยงน้องหมามันก็จะมีขนหมาปลิวไปทั่ว พวกเธอก็ต้องคอยดู ถ้าใครเลี้ยงสุนัขอะ ถ้ามันมีขนน้องหมาติด เธอต้องเช็ดออกให้สะอาด เธออย่ากินขนน้องหมาเข้าไปนะ เออ เป็นอันตรายนะ โดยเฉพาะใครที่นอนบนเตียงกับน้องหมานี่ต้องระวัง เดี๋ยวขนมันจะเข้าจมูก เดี๋ยวจะทำให้เป็นโรคภูมิแพ้เรื้อรังรักษาไม่หาย เพราะฟูจิก็เป็นภูมิแพ้รักษาไม่หาย มาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าที่บ้านเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็เลี้ยงแมวไง เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาอะไรเงี้ย แล้วที่บ้านมีคนสูบบุหรี่ด้วยที่สำคัญ เราก็เลยแพ้ควันบุหรี่ ไปรักษากี่โรงพยาบาลก็ไม่หาย ใครอยากเลิกบุหรี่ไม่ยากนะ คน กินน้ำผลไม้เยอะๆก็เลิกได้ พวกเหล้าพวกบุหรี่อะไรเงี้ย กินบ่อยๆ เวลามันอยาก เวลามันอยากสูบก็ไปกินน้ำผลไม้เดี๋ยวมันก็เลิกได้ อยากสูบอีกก็ไปกินน้ำผลไม้อีกอะไรเงี้ย เพราะวิตามินซีมันจะช่วยขับสารพิษ เพราะบุหรี่มันมียาเสพติดสารเสพติดใช่ปะ พวกสารพิษ พวกทา พวกนิโคตินอะไรเงี้ย วิธีขับออกก็คือใช้น้ำผลไม้หรือว่าผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆนะ ลองดู